ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้เรากลับมาพบกับเพื่อนๆในส่วนของคลิปทำสี นะตัวที่เราจะมาทำสีวันนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นแนวอัศวินเนาะ BE 1/144 นะครับผม Iron Sickle นะจากค่าย SNAA นะครับผมตัวนี้เลยตัวนี้นะครับก็เราเคย Review ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเนาะจุดขยับเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมรอบนี้นะเราจะมารื้องานตัวนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ทำสีเข้าไป โดยธีมสีที่ผมจะทำเนี่ยก็จะเป็นธีมสีอัศวินนะครับผมอัศวินในที่นี้ด้วยสาเหตุ ด้วยธีมสีหลักก่อนก็คือเจ้า Iron Sickle เนี่ยครับมันมีสีขาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมมีความพอใจกับสีขาวบางส่วนละแต่ผมจะทำสีใหม่แหละนะครับสีพ่นขาวใหม่เหมือนกันแต่ทีเนี้ยเราจะเพิ่มความเป็นโลหะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสีเงินสีทองนะครับตัวโครงในที่เป็นส่วนของ iron นะอันนี้ก็จะเป็นสีโลหะที่เพิ่มเข้าไปแน่นอนนะครับส่วนสีอื่นนะเดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาทำแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายนะครับเราจะมาสรุปสีทั้งหมดเลยว่าเราทำตัว Iron Sickle เนี่ยเพิ่มสีอะไรเข้าไปบ้างนะครับเพื่อนๆจะได้ดูงานตัวนี้เป็นไกด์ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพูดคุยกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปรื้องานตัวนี้กันให้หมดเลยนะครับแล้วก็ขัดพลาสติก นะเพราะว่าตอนผมประกอบครั้งแรกอะผมไม่ได้ขัดพลาสติกไว้มากมายนะเดี๋ยวผมไปขัดพลาสติกให้เรียบร้อยเตรียมผิวให้เสร็จนะครับแล้วเราจะไปพ่น สีเจ้า Iron Sickle กันนะครับผมไปเราไปทำสีกันเลยครับ
Just break my heart. Just break my heart.
What do you feel? Chasing the feelings from ghosts in the sky. I hope they don't mind. I need you near. Something to hold, someone I can call mine. Please don't break my heart. Just break my heart. Just break my
I'll never mistake the way you give me my faith. My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate. I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับ K-Studio Channel นะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกับเพื่อนๆในส่วนของคลิปทำสีนะครับผม ตัวที่เราจะมาทำสีวันนี้นะครับก็เพื่อนๆเห็นหน้าเห็นตากันเลยนะครับก็คือเจ้า1:144นะครับผม Iron Sickie นะครับจากค่าย SNAA นะครับผม ตัวนี้นะครับเราเคย Review เจ้านี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้ว่าเจ้านี่มีความแบบโดดเด่นอะไรบ้างนะครับมีจุดที่ต้องระวังในการประกอบอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถกลับไปดูคลิป Review นะครับของเจ้า Iron Sickie ได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงการ Review ละแต่เราจะมาทำสีเจ้า Iron Sickie กันใหม่ นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยสีที่เขาให้มาเนี่ย นะครับต้องบอกเลยว่ามันดูเป็นพลาสติกมากๆนะครับสำหรับผมเนาะมันเป็นพลาสติกมากๆนะครับแล้วก็โทนสีค่อนข้างไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับขาวนะครับขาวเทา นะขาวเทาแล้วก็เหลือง นะครับผมมันก็จะมีโทนสีอยู่แค่3สีนะครับที่เป็นสีเกาะนะครับแล้วโครงในก็จะเป็น dark grey นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมาทำเจ้า Iron Sickie ตัวนี้นะครับให้กลายเป็นอัศวินที่แท้จริง นะตัวนี้เลยทรงแบบอัศวินสีแบบอัศวินทั้งหมดเลยนะครับแล้วตอนท้ายนะครับเราค่อยมาสรุปสีกันว่า ตัวที่สีที่เราใช้ทั้งหมดในการทำ Iron Sickie เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปรื้อชิ้นส่วนทั้งหมดแยกสีนะครับแล้วก็จัดการเรื่องของการขัดพลาสติกทั้งหมดให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเรากลับมานะครับท้ายคลิปพบกันในส่วนของสรุปสีกันอีกทีนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปทำสีกันก่อนเลยนะครับ ประกอบทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Iron Sickle นะครับผมงานจากค่าย SNAA นะครับเป็นสเกล1:144เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆกันอันนี้ก็คือภาพหลังจากที่ เราทำงานเสร็จแล้วนะครับนี่เพื่อนๆดู นะติด water decal พ่นสีพ่น clear หมดทุกส่วนแล้ว นะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวสีกันนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากลองเอาไปทำเนี่ยจะได้เป็นไกด์สีนะครับผมแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะครับผม เริ่มจากสีแรกก่อนเลยก็คือเราเริ่มจากการทำโครงในนะครับผมตัวโครงในเนี่ยผมเลือกใช้ ทำสีโครงในด้วยการใช้สี2โทนนะครับก็คือ มี สี iron นะครับกับสี light gold นะครับผม โดยขั้นตอนเนี่ย นะครับก็คือผมจะพ่นรองพื้นตัวนี้นะครับก็คือ Primer Surface แบบ gloss นะครับแบบเงา นะแล้วก็พ่น ตัวโครงในสีหลักเนี่ยเป็นส่วนของ iron นะครับผมเราก็จะได้สีแบบที่เป็นเหล็กดำนะครับแล้วก็จะแซมด้วยสีทองนะครับสีทองเนี่ยจะอยู่บริเวณข้อต่อทั้งหมดเลยซึ่งข้อต่อเหล่านี้ผมจะใช้ทองเป็นของ Stardust Gold นะครับเป็นตัว Light Gold ตัวนี้เราต้องการให้ทองตัวนี้อ่อนลงมานะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่สามารถหา Light Gold ของ RS เนี่ยผมก็แนะนำว่าเราอาจจะใช้เป็นทองเบอร์คนนี้ก็ได้ครับ010นะของไกอาก็ได้หรือถ้าเป็นของจัมวายนะครับก็จะเป็น Extra Metal ตัวที่เป็น Champagne Gold นะครับขวดนี้ Champagne Gold นะครับจะเป็นทองสีอ่อนนะครับผมที่ ออกมาค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับโทนสำหรับทำโครงในตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของโครงในหลังจากที่เราคงทำโครงในเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะทำในส่วนของตัวเกาะนอกนะครับ เกาะนอกเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัวเนี้ยผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมต้องการความเป็นสีแบบแนวอัศวินเพราะฉะนั้นธีมสีหลักเนี่ยสีที่เขาให้มาเนี่ย ที่เขาออกแบบมาสีขาวเนี่ยผมค่อนข้างโอเคนะผมว่าสีขาวที่เขาให้มาที่ทำให้เกาะหุ่นเนี่ยมันลงตัวแล้วแต่มันขาดไปนิดนึงนะครับก็คือมันเหมือนมีแต่ขาว ผมก็เลยเพิ่มสีเทาตรงนี้เข้าไปเหมือนกัน นะถ้าเพื่อนๆดูนี่เราจะมีเทาตรงนี้เพิ่มนะครับ ตรงเอวตรงนี้เราก็จะบังพ่นนะครับสร้างสีเทาเพิ่ม กระโปรงด้านหลังเหมือนกันแถบนอกนะครับเราพ่นสีเทาต้นขา ตรงนี้เราก็พ่นเป็นสีเทานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีขาวกับเทาก่อนนะครับสีขาวเนี่ย นะเราก็ทำรองพื้นด้วยเบอร์ 1,500 นะครับ เป็นสีขาวนะหลังจากเราพ่นเสร็จแล้วอะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้สีขาวยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆมี นะก็ได้อย่างของผมเนี่ยผมมีเป็น White Gold นะครับของ RS ผมก็ใช้สีขาวตัวนี้บวกกับสีเทาผมใช้เทาที่มันเข้มมาหน่อยก็จะเป็นเทา RS78 Grey 2 ขวดนี้นะครับเราก็จะได้สีขาวกับสีเทาในแบบที่เราต้องการแล้วนะครับเอาล้ม เดี๋ยวตั้งขึ้นมาก่อนพิงข้างหลังหน่อยจะได้ไม่ล้มโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ มาทำในส่วนของ ติด Water Decal ในส่วนชิ้นสีขาวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยผมพ่นให้มันเงาเนาะก็ใช้Easy Clear Gloss นะครับขวดนี้พ่นเกาะขาวกับเทาให้มันเงา นะทีนี้ในส่วนของ มีอะไรเพิ่มอีกก็จะมีส่วนที่เป็นสีดำ นี่ผมเพิ่มสีดำพวกนี้เข้าไป นะบริเวณเอวตรงเนี้ยนะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันเป็นสีเทาอ่อนๆสีเทาเนาะผมมีความรู้สึกว่าผมไม่อยากได้พวกเนี้ยนะครับเป็นสี silver นะผมต้องการสีดำผมก็เลยอาจทำตรงนี้เป็นสีดำตรงนี้ด้วย นะครับตอนแรกมันเป็นสีเทานะเราก็ทำเป็นสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของเคียว นะเคียวนี้เราก็พ่นดำใหม่เพื่อให้มันดูมิติเท่ากันนะครับอาวุธด้านหลัง backpack นะก็พ่นเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผม พอพ่นเป็นสีดำเนี่ยเราก็เลยใช้ รองพื้นดำนะครับ รองพื้นดำเราก็พ่นผมใช้เป็น semi black นะ เป็นสีดำแบบประมาณแบบเหมือนกึ่งเขาเรียกสูตรประมาณว่าไม่ได้เงามากนะครับแล้วเวลาพ่นเสร็จงานออกมาสีดำมันจะค่อนข้าง smooth หน่อย นะครับผมแล้วก็ในส่วนของสีเงินนะครับ สีเงินกับสีทองนะครับผมสีเงินกับสีทองตัวนี้เราก็พ่นเป็น ตรงในส่วนสีเงินก่อนนะครับสีเงินเนี่ยผมก็พ่นเป็นตัวเนี้ยผมจะถ้าเป็นปกติทั่วไปเนาะผมจะใช้ถ้าพ่นสีเงินเนี่ยผมจะใช้เป็นรองพื้น candy ตัวนี้แต่ โดยการทำตัว Iron Sickie ตัวเนี้ยผมใช้สีดำที่เป็นแบบเงาผมต้องการเขาเรียกไงผมต้องการสีเงินเนี่ยที่ไม่ดูสว่างมากนะครับออกคล้ำๆหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นรองพื้นดำแทนนะครับแล้วก็พ่น silver นะครับStardust Silver ขวดนี้ ก็จะได้ในส่วนของสีเงินที่อยู่บริเวณหัวไหล่นะครับแล้วก็แต่ในส่วนเคียวเนี่ยนะในส่วนเคียวคือส่วนที่ตอนแรกอ่ะผมไม่ตั้งใจทำสีเงินนะครับผมตั้งใจจะทำสีโคมแต่เพราะว่าด้วยตัวรองพื้นนะครับที่ผมมีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างเสื่อมสภาพพอเราพ่นเสร็จอ่ะแล้วมันแตกเนาะแล้วแน่นอนว่าผมก็อยากทำคลิปด้วยผมก็เลยงั้นตรงเนี้ยผมก็พ่นเป็น silver ธรรมดาไปก่อนละกันเดี๋ยววันหนึ่งผมซื้อตัวรองพื้นอะไรมาใหม่ผมอาจจะเอาชิ้นเคียวตรงเนี้ยไปทำโคมใหม่ก็ได้นะครับก็ใช้เป็นตัวเคียวเนี่ยก็จะใช้เป็นรองพื้น silver ตัวนี้นะครับรองพื้น candy แล้วก็พ่นด้วย silver นะครับผมอันนี้เหมือนกันนะในส่วนสีทอง นะครับสีทองที่เป็นสีหลักเนี่ย สีทองตัวเนี้ยเราต้องการทองที่มันเงากว่าทองที่เป็นแชมป์ ทองที่เป็นทองอ่อนอันนี้เป็นทองอ่อน เห็นไหมครับมันจะเงากว่าแล้วก็ทองอ่อนเนี่ยพ่นเป็นด้านด้วยแต่อันเนี้ยเราพ่นเป็นเงา นะครับผมเพราะฉะนั้น ในส่วนขั้นตอนทำทองตรงเนี้ยเราอยากได้ทองที่มันเงานะครับผมเราก็เลยใช้ตัวรองพื้น candy นะแล้วก็ตามด้วยสีทองนะครับสีทองตัวนี้เราเลือกใช้เป็น Stardust Gold นะจะเป็นทองติดส้มหรือถ้าใครไม่มีหรือใครมีเป็นทองของจัมวายเนี่ยก็สามารถใช้เป็น ตัว กิสซิโซกิ <coughs> กิตตี้โกก็ได้นะครับผมเบอร์ 02 ขวดเนี้ยก็จะได้ทองที่เป็นทองออกส้มแบบที่เราเห็นนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสีทองทั้งหมดเลย นะครับเกาะนอกพ่นเคลียร์เงานะครับคงในก็พ่นเคลียร์ด้านนะติด decal เสร็จแล้ว ส่วนลายสีฟ้านะครับนี่ลายสีฟ้าที่อยู่ตามร่องเนี่ยผมก็ใช้เป็นสีสะท้อนแสงตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้ นะครับผมก็จิ้มเข้าไปจิ้มเหมือนเราเดินลายแบบ panel line อ่ะนะครับเหมือนสี panel line เนาะเราก็เช็ดออกเราก็จะได้ในส่วนของสีฟ้านะครับที่เข้ามาเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมนะสีฟ้าเนี่ยมันจะเหมือนเสริมรายละเอียดเพิ่มเติมให้แบบ หุ่นเนี่ยมันดูว่าไม่เป็นขาวล้วนนะครับมีเส้นมีมิติขึ้นมานะอันนี้ก็จะเป็นตัวภาพรวมของตัวงานนะครับในส่วนของพวกหมุดเนี่ยหมุดตรงนี้จะเป็นสีฟ้าเมทัลลิกนะอันนี้ผมทำง่ายๆเลยก็คือผมใช้เป็นปากกา นะครับอันนี้ผมจิ้มปากกาเอา นะเพราะว่ามันน้อยเนาะก็เราใช้ปากกาเมทัลลิกสีน้ำเงินนะครับของ d s p y แท่งนี้นะครับก็ทาไปบนชิ้นงานเลยแล้วก็พ่นเคลียร์ นะครับเราก็จะได้หมุดน็อตที่เป็นสีน้ำเงินโลหะนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพของงานทั้งหมดเลยนะครับของการสรุปสีของนี้เลยว่าผมใช้อะไรในการทำไปบ้างนะเพื่อนๆสามารถ เอาสีเหล่านี้นะครับหาสีใกล้เคียงก็ได้หรือโทนสีที่เราโอเคก็ได้เนี่ยมาทำนะครับผมก็จะได้เหมือนกัน นะอันนี้ก็เป็นในแนวของอัศวินนะทำไม่ยากเพียงแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้สีแบบอื่นเนี่ยก็ลองเปลี่ยนแนวดูก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็จะเห็นบางคนทำเป็นสีแดงบ้างนะครับเป็นสีแดงเป็นโทนสีดำบ้างก็มีก็เป็นแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ของผมเนี่ยจะเน้นแบบ ผมต้องการเน้นให้เป็นอัศวินแล้วก็ ผมมัก เขาเรียกไงอ่ะโดยปกติเนี่ยทำสีผมอ่ะผมมักจะทำให้ใกล้เคียงกับของเดิมแล้วเพิ่มรายละเอียดเข้าไปมากกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้ของเดิมเป็นสีขาวเนาะเราก็เลยเอาทำสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเทาเปลี่ยนอะไรเนี่ยให้เป็นเงินเป็นทองให้หมดนะครับสีเหลืองเนาะมันก็จะได้ในแบบที่เราต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็สรุปไกด์สีทั้งหมดเลยของเจ้า Iron Sickle ตัวนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแนวสีแบบนี้นะเอาไปทำได้เลยนะครับผมส่วนคนไหนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ทำไม่ได้นะก็สามารถติดต่อเราเข้ามาก็ได้นะครับทางช่องFacebook <coughs> K Studio เราก็ได้นะครับหรือ Line K Studio ก็ได้นะครับผมเราก็จะ รับทำสีในแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆได้เหมือนกันสอบถามราคากันเข้ามาได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับไกด์สีทั้งหมดเลยที่ผมทำ Iron Sickle นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจคลิปเราไว้ด้วยนะครับกดติดตามช่อง K Studio เรานะครับเวลาเรามีคลิปทำสี น่าสนใจเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไม่ได้เพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปทำสีตัวถัดๆไปนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ